สวัสดีครับครับผมวันนี้นะฮะก็ กลับมาพบกับการรีวิวสินค้านะครับของทางบริษัท HMSTHAILAND นะครับผม วันนี้นะฮะนำเสนอเป็นตัว USB Dongle นะครับผมใช้งานคู่กับตัว Carplay Unlock เป็นตัวนี้นะครับของทาง บริษัท SMS เหมือนกันนะฮะ โอเค ตัวนี้เนี่ยลักษณะการทำงานของมันก็คือมันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับแล้วก็ ทำการเชื่อมต่อกันอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแชร์ Wi-Fi Hotspot ให้มันเลยนะครับผม คือเวลาสตาร์ทรถขึ้นมาเดี๋ยวมันจะทำงานของมันเองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้าตัว USB Dongle กันหน่อยนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมแกะกล่องใหม่เลยนะฮะ อันนี้หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะใหม่เลยนะครับ ก็ให้ดูหน้าตาของมันนะฮะ จะแน่นนิดนึงครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ จะมีช่องมี พอร์ต USB นะครับสำหรับเสียบเข้ากับตัวรถนะฮะ แล้วก็ด้านในนะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับแล้วก็ใส่ SD card นะฮะ ก็เอาซิมมาใส่ตรงนี้แล้วก็เสียบ เชื่อมต่อกับรถก็ใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาลองใช้งานกันดูนะครับวันนี้เนี่ยผมทดลองในรถ Mercedes-Benz นะครับ CLS 220D นะครับ เป็นหน้าจอ MBUX นะครับผมเป็นระบบ Touch Screen นะฮะ ตัววิทยุเป็น NTG 6.0 นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อดูนะฮะว่าการเชื่อมต่อเนี่ยมันทำยังไงนะครับสังเกตตรงนี้นะฮะมันจะสัญญาณ Wi-Fi ยังไม่เชื่อมต่อนะครับผม เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อนะฮะก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับผม เข้าไป WLAN นะครับผม เลือกอุปกรณ์แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ ใส่ password เข้าไปนะครับแล้วก็ ทำการเชื่อมต่อเลยครับ โอเค แค่นี้เองครับก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับเพราะว่าตัว Wi-Fi เนี่ยมันเชื่อมต่อแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปลองใช้งาน YouTube กันดูนะครับผมว่า ดูหนังได้ไหมนะครับ นี่นะฮะ โอเค YouTube มาแล้วนะฮะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผม อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเล่นเน็ตได้เลยนะฮะ เล่นเน็ตได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดับเครื่องนะครับให้อุปกรณ์เนี่ยหยุดทำงานก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทรถกันดูนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยมันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวดับเครื่องนะครับ อาจจะต้องทิ้งไว้สักครู่นะฮะ ให้ระบบไฟในรถเนี่ยมันตัดการทำงานก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากที่เรา ได้ทำการ disconnect ไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ ดับเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับว่า เจ้าตัว USB Dongle ตัวนี้กับตัวกล่อง Carplay Unlock เนี่ยมันจะสามารถ เชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติหรือเปล่านะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคหลังจากสตาร์ทรถนะครับ สังเกตว่า ตัวไฟนะครับก็จะติดขึ้นมานะครับแล้วตัวกล่องเนี่ย ก็จะติดขึ้นมานะฮะ โอเคแล้วก็หน้าจอก็ติดนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอ Apple CarPlay ขึ้นมานิดนึงนะฮะ โอเคตัว CarPlay เริ่มทำงานแล้วครับ ก็จะขึ้น Startup Logo มานะฮะ โอเค I know นะครับ สังเกตที่ตัว Wi-Fi นะครับดูว่ามันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติไหมนะฮะ โอเค รออยู่แป๊บหนึ่งนะครับไม่ถึงนาทีมันก็เชื่อมต่ออัตโนมัตินะฮะแล้วก็ สามารถใช้งานนะครับเดี๋ยวลอง Google Map ดูนะฮะ อย่างนี้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ Google Map ก็อัปเดตตำแหน่งของเรานะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่ ดู แอปอื่นๆนะครับว่า มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ไหมGoogle Play นะครับ โอเค Google Play ก็เชื่อมต่อได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปดู YouTube กันนะครับ YouTube อย่างนี้นะฮะ เชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันเป็นอุปกรณ์ที่ ง่ายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปล่อยสัญญาณ hotspot จากโทรศัพท์เรานะฮะเพราะว่า โทรศัพท์เนี่ยเวลาขึ้นรถมาเราต้องปล่อย hotspot ตลอดนะครับแต่นี่ขึ้นรถมาเนี่ยก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ สะดวกง่ายดายมากครับผม โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ